อูจีหลี่เทียนเซิ่งหมู่เหยาฉือ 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 บารมีฟ้าท่องไปทั้งสามภพ หยุดคิดลบกลับคิดบวกคุณมหันต์ หยุดเข่นฆ่า อย่าคิดหมายเอาชีวัน สร้างคุณความดีให้ประจักษ์แก่ชาวโลก หยุดสร้างความเศร้าโศก หยุดสร้างความลำเค็ญ แต่จงสร้างความดีเป็นแก่นสาร หยุดความชั่วทั้งหลายเท่านี้พอกันทีกับบาปเวร ธรรมะศักดิ์สิทธิ์คือธรรมจริง ธรรมะกอบกู้ แม่ลงมากับหมู่มวลเทพพุทธเซียนพระโพธิสัตว์ แม่ลงมาเพื่อกำจัดมหาวิบากกรรมให้สิ้นซาก มิให้เหลือและปรกโปรด โปรยพระธรรมนำมาจุนเจือ เพื่อกอบเกื้อเวไนยสัตว์โลกโดยทั่วถึงกัน ลูกเอ๋ย อันธรรมะมีไว้กอบกู้โลก ดับความวิปโยคและโศกสันต์ บุตรทั้งหลายจะสายใดมิว่ากัน จงหันหน้าเข้าหาศึกษาพระธรรมนำทางเดิน หลักธรรมฟ้าสายนี้ก็ยิ่งใหญ่ มาแก้ไขชะตาโลกกำลังโศกสันต์ ปรกโปรยธรรมเป็นธรรมแท้ทุกๆวัน ชวนลูกหันหน้าสร้างคุณงามความดี เพื่อหนีเวร สอนให้ลูกๆหยุดเบียดเบียนหยุดเข่นฆ่า จงมองตาของสัตว์เลี้ยงก่อนประหาร รับธรรมะเรียนวิถีที่จะได้พ้นบ่วงมาร แม่นำธรรมเปิดทางด้วยแม่เองลูกเอ๋ย พระธรรมวจนะ แห่งองค์สมเด็จพระแม่เจ้าอริยมารดรซีหวางจินหมู่ หวางหมู่เหนียงเหนียง ณ ห้วงดินแดนสยบทิพย์เทือกเขาคุนลุ้นหัวซาน